สวัสดีครับวันนี้ลานาเน็กโซลาร์เซลล์นะครับมาติดปั๊มน้ำนะครับผมน้ำคลองนะครับสามนิ้วนะครับผมดูขนาดนะครับนี่นะครับ ใหญ่นะครับเป็นทุ่งนานะครับ สิบสามไร่เนาะประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับจำนวนสี่แผงครับ ปั๊มสามนิ้ว นะครับผมนี่ครับ ปั๊มของเราอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ หอยโข่งนะครับบัตเลตนะครับผมสามนิ้วเดินสายเลยท่อให้เรียบร้อย นะครับอยู่ข้างริม น้ำหมันนะครับผม วันนี้ มาสายหน่อยครับพ่อก็เลยไม่มีปรากฏให้นะครับ <laughs> ปกติครับได้กินปรากฏนะครับนาสิบสามไร่ครับ สูบน้ำครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ครับ นี่นะครับน้ำนา นี่ตอนนี้เพิ่งเปิดใส่นะครับผม มันไม่มีแดดเลยครับวันนี้ฟ้าปิดหมดเลยนะครับ น้ำครึ่งท่อครับ นี่ตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับผมเปิดใส่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ